สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการบวกแล้วก็ลบเศษส่วนนะครับ เริ่มจากข้อแรกนะครับก็คือหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่ สมมุติว่าเรามีพิซซ่าอยู่หนึ่งถาดนะครับ แล้วก็แบ่งพิซซ่าออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ส่วนแรก ก็ถูกระบายด้วยสีเหลือง อีกส่วนหนึ่งก็ถูกระบายด้วยสีชมพู คราวนี้ถ้าเราทานพิซซ่าทั้งสองส่วนเข้าไปนะครับ ถามว่าเราทานพิซซ่าไปทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าดูจากรูปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็ทาน พิซซ่าไป สอง ส่วนสี่ ซึ่งสองส่วนสี่นะครับ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง คราวนี้มาดูที่คณิตศาสตร์ของตัวนี้บ้างนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนของมันเนี่ยมีค่าเท่ากัน ก็คือจำนวนของชิ้นทั้งหมดที่เรามี ต่อมานะครับ เราก็บวก เศษเข้าด้วยกันนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ ก็ดูตัวอย่างถัดไป สองส่วนห้า บวก หนึ่งส่วนห้า ได้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเราก็ดูก่อนว่าตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยครับต้องมีคำตอบเป็นส่วนห้า คราวนี้ถ้าเราเอาดูที่เศษนะครับ ก็เขียนว่าเป็นสองบวกหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับสาม คำตอบคือสามส่วนห้า การลบกันนะครับก็จะเหมือนกัน เช่นบอกว่าสามส่วนเจ็ดลบสองส่วนเจ็ด ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ด ก็คือเอาเศษนะครับลบกันก็คือสามลบสองได้เศษหนึ่ง ซึ่งก็ make sense นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีพิซซ่าอยู่สามชิ้น แล้วก็เอาออกไปสองชิ้น ก็จะเหลือแค่หนึ่งชิ้น คราวนี้ถ้าเรามี ส่วนที่ต่างกันบ้างนะครับ เราจะบวกกันยังไง สมมุติว่าเรามีหนึ่งส่วนสี่ บวกกับหนึ่งส่วนสอง ก็มาลองวาดรูปดูนะครับ รูปพิซซ่าดู แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ก็ระบายสีนะครับหนึ่งส่วนสี่ ก่อน ถัดไปนะครับ ก็ ระบายสีอีกครึ่งหนึ่งนะครับของพิซซ่า มาดูว่าจะ แก้ปัญหาข้อนี้ยังไงนะครับ ก็ลองเขียน หนึ่งส่วนสองใหม่นะครับ เขียนใหม่ได้เป็นสองส่วนสี่ นะครับ จากรูปจะเห็นว่าตอนนี้หนึ่งส่วนสองเนี่ยมันก็คือสองส่วนสี่ เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสี่นะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหนึ่งส่วนสี่บวกกับสองส่วนสี่ ที่ทำมันตอนนี้ก็คือว่าเราได้เปลี่ยน หนึ่งส่วนสองเนี่ยให้กลายเป็นสองส่วนสี่ โดยการคูณนะครับทั้งเศษและส่วนเนี่ยด้วยสอง ซึ่งเราก็ทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะคูณทั้งเศษและส่วนด้วยเลขเดียวกันเนี่ยก็ได้ค่าเป็นค่าเดิม เนื่องจากว่าหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่ง ได้หนึ่งส่วนสอง คราวนี้ หนึ่งส่วนสองเนี่ยคูณสองส่วนสอง ซึ่งสองส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะได้ผลเป็นสองส่วนสี่ อันนี้สาเหตุที่เลือกเลขสองมาคูณนะครับสองส่วนสองมาคูณเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ได้เศษเท่ากันนะครับ คือเศษสี่ อันนี้มาดูที่ ตัวโจทย์นิดหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสี่บวกสองส่วนสี่ ก็ได้คำตอบเป็นสามส่วนสี่ สรุปว่าบวกกันแล้วนะครับ ได้สามส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสาม เราต้องการให้ ค่าส่วนนะครับ มีค่าเท่ากัน ซึ่งวิธีการนะครับก็คือว่าเราก็ต้อง ทำให้ ส่วนเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับตัวคูณร่วมน้อย ของส่วนทั้งสองตัวก็คือว่า คอรนอนะครับ คูณร่วมน้อยของสองและสามเนี่ย ก็คือเลขหก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแปลงตัวส่วนเนี่ยให้กลายเป็นเลขหก นะครับ ก็ตอนนี้ก็แปลงค่าส่วนเป็นเลขหกแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทานครึ่งหนึ่งนะครับของ พิซซ่าที่ถูกแบ่งออกเป็นหกส่วน ก็เหมือนกับว่าเราทานไป สามชิ้นถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราทานไปหนึ่งส่วนสามนะถาดนะของพิซซ่าที่แบ่งเป็นหกส่วน ก็คือเราก็ทานไปเท่ากับสองส่วนหกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งส่วนสองก็มีค่าเท่ากับสามส่วนหกแล้วก็หนึ่งส่วนสามก็มีค่าเท่ากับสองส่วนหก พอเรามีเศษเท่ากันแล้วนะครับเราก็บวกได้ง่ายเลย เพราะคำตอบก็เป็นห้าส่วนหกนะครับ คราวนี้การลบก็จะทำเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือเราก็ จะเปลี่ยนหนึ่งส่วนสองเป็นสามส่วนหก แล้วก็เปลี่ยนหนึ่งส่วนสามเป็นสองส่วนหก จับลบกันก็ได้หนึ่งส่วนหก ลองมาทำโจทย์ที่พลิกแพลงดูบ้าง หนึ่งส่วนสิบลบหนึ่ง มีตัวเลขตัวหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เศษส่วน ซึ่งเราก็ต้องเขียนเลขหนึ่งให้กลายเป็นเศษส่วน เลขหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับสิบส่วนสิบ เพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งส่วนสิบลบสิบส่วนสิบ ก็เท่ากับหนึ่งลบสิบทั้งหมดส่วนสิบ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับลบเก้า ส่วนสิบ นั่นคำตอบก็คือเท่ากับลบเก้าส่วนสิบนะครับ ลบหนึ่งส่วนเก้า ลบหนึ่งส่วนสี่ ก็ต้องหาตัวคอรนอของเก้าและสี่ ซึ่งก็คือสามสิบหก ลบหนึ่งส่วนเก้านะครับเขียนใหม่นะครับให้มีส่วนเป็นสามสิบหกเนี่ย ได้เป็นลบสี่ส่วนสามสิบหก ต่อมานะครับ หนึ่งส่วนสี่ เขียนใหม่นะครับให้มีเศษเป็นสามสิบหก ก็ทำได้โดยการนำเก้าไปคูณนะครับทั้งเศษและส่วนก็หนึ่งส่วนสี่ก็ได้เป็นเก้าส่วนสามสิบหก เพราะคำตอบก็คือลบสี่ลบเก้าทั้งหมดส่วนด้วยสามสิบหก ซึ่งมีค่าเท่ากับลบสิบสามส่วนสามสิบหก ครับเรื่องของการบวกและลบเศษส่วนก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ